นี้ใช่ไหมคะแล้วนะคะ ประเภทที่สองที่เจนนี่แบ่งออกมาเป็นมาอันนี้เจอประสบการณ์เองนะที่เจอนะคะคนประเภทแรกคือ กลัวจะสูญเงินกลัวเนาะวันนี้ คือคนที่หนูแยกเป็นสองประเภทคนหนึ่งคืออยากทำแต่กลัวในปัจจุบันของเขานะคะอีกคนหนึ่งคือไม่สนใจทำแต่อยากรู้ว่าเราจะทำได้จริงไหมนะคะอันนี้คือแยกมาเป็นสองข้อสองประเภทนะคะที่เขาบอกว่าให้เราทำก่อน บางคนนะคะที่เขาไม่ทำเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดนะ เขาอาจจะคิดว่าอาชีพที่เขามีน่ะมันดีอยู่แล้วซึ่งอาจจะดีจริงนะคะ ซึ่งเขาอยากทำแต่ว่าเขาก็คิดว่าถ้าเราออกไปเสี่ยงแบบนั้นอ่ะ ซึ่งเราไม่เคยทำนะคะอันนี้หลายคนมองแบบนี้นะถ้าเจอคนที่เขาประสบความสำเร็จมีกิจการเป็นของตัวเองจะชวนยังไงเดี๋ยวอันนี้ไว้ลงข้อหลังเนาะเดี๋ยวหนูขอเล่าตรงนี้ก่อน ทีนี้ เราทำของเราใช่ค่ะ ทีนี้บางคนเขามีอาชีพที่คิดว่าดีอยู่แล้วนะคะ เหมือน ปลอดภัยอ่ะมีความมั่นใจในอาชีพของเขาแล้วก็ ถ้าอยากได้อยากมีเพิ่มอยากเสาะหาช่องทางเพิ่มแต่มีแต่ ไม่ได้ลงมือทำไม่กล้าไม่มีความกล้าที่จะเผชิญความเสี่ยงนะคะ แล้วก็บางคนนะคะอยากรวยอยากมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเสาะหาอาชีพเสาะหาทุกอย่างแต่ ไม่เคยตัดสินใจทำนะคะมีแต่คิดมองหา ความสำเร็จมองเห็นภาพความยิ่งใหญ่แต่ไม่กล้าที่จะตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะจะมีคนประเภทนี้นะคะอันนี้หนูมาแชร์ให้ฟังก่อนเนาะว่าเราจะเจอคนประเภทนี้นะคะแล้วก็ ธุรกิจนะคะของเราอ่ะ มันจะมีหลายคนที่เขาไม่ชอบ เขาก็ไม่ได้มีความผิด อย่างเจนนี่เองเป็นคนปิดกั้นเมื่อก่อนทำไมถึงพูดเรื่องนี้เพราะเมื่อก่อนตัวเองก็เป็นคนหนึ่งในกลุ่มบุคคลสองประเภทนั้นนะคะ ตอนแรกก็จะกล้าทำ อยากทำแต่ไม่กล้าเสี่ยงอันที่สองก็มีแบบมีความพลังงานลบไงคะเมื่อก่อนก็มองดูว่าคนนี้มันทำนี่อีกแล้วมันจะเป็นยังไงอันเนี้ยเป็นคนนิสัยไม่ดีเมื่อก่อนยอมรับนะคะคือตอนนั้นเป็นเด็กอยู่เนาะแต่ทุกวันนี้นะคะ อะไรที่สร้างรายได้ให้เจนนี่เจนนี่เอาหมดแล้วก็ไปเรียนเรื่อง mindset เรียนเกี่ยวกับสมอง New Logistic Programming ใช่ไหม NLP ไปเรียนรู้ค่ะว่าสมองมนุษย์ทำงานยังไงทำไมเขารวยเขามีความคิดอะไร อันนี้แบบคือเรียนมาหลายปีก็ลงเขาบอกว่าทำออนไลน์ ก็ทำเกือบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะขายสต็อก dealer ทำ dropship จากอาลีบาบาไป eBay Amazon ทำทุกอย่างจนเงินสูญไปค่อนข้างหลายแสนบาท นะคะ คือมันไม่ได้ลงทีเดียว มันก็ลงทีละ 50,000 60,000 ลงทีละแสน 200,000 มันก็เหมือนเงินเก็บเอามาถลุงไปเรื่อยๆ ก็กลายเป็นได้ประสบการณ์และก็ผลลัพธ์ที่ สามารถทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะคะ สิ่งที่ผ่านมา ทีนี้นะคะ คุณมาลองคิดว่าอย่างเราเนี่ยอยากมีรายได้ ซึ่งตอนนี้ การที่เราจะรอดหรือว่าการที่เราจะมีรายได้มีอาชีพเสริมในช่วงวิกฤตแม้กระทั่งในโควิด หรือแม้กระทั่งคนที่ตกงานกันเยอะมากเนี่ย ทุกคนอยากจะมีรายได้ อยากจะสร้างอาชีพ อยากจะมี มากพอ อยากจะเลี้ยงดูครอบครัว แต่ว่าไม่กล้าตัดสินใจที่จะยอมรับความเสี่ยงในการลงทุนอะไรบางอย่าง คุณต้องเข้าใจนะคะว่าในทุกอย่างที่ อยากได้มา มันต้องมีการแลกกับอะไรบางอย่าง เช่นเดียวกันกับธุรกิจcrowd1วันนี้ เราลงทุน 4,000 เนี่ย ก่อนอื่นนะเราไปเจอผู้มุ่งหวังนะ อันนี้ ความคิดตัวเอง ตัดสินใจก่อนว่า 4,000 เนี่ย ให้เราคิดกับตัวเอง ให้เราพูดให้เขาเห็นว่า 4,000 เนี่ย เขาสามารถยอมรับความเสี่ยงได้ไหม อันนี้คุยกับตัวเองนะ เหมือนเราเอาเคสตัวเอง แล้วก็เหมือนมองเขาให้ออก เรา เอา ความคิดตัวเองก่อนว่า 4,000 บาทเนี่ยเจนนี่จะยอมสูญเสียได้ไหมกับการลงทุนธุรกิจcrowd1เพื่อจะรับรายได้หลักแสนหลักล้านอย่างที่ผู้มุ่งหวังเรามาแนะนำเนี่ย เรามีความอยากแล้วอะเมื่อเรามีความอยากเนี่ยเราคุยกับตัวเองให้เรียบร้อยก่อนว่า 4,000 เนี่ย ถ้ามันไม่ได้อะคุณโอเคไหมอันนี้คือความเสี่ยงทุกอย่างมีความเสี่ยงค่ะ ไม่ว่าวันนี้นะคะคุณอะมีเงิน 4,000 ตอนนี้นะคะคุณอาจจะมองหาโอกาสอะไรบางอย่างคุณมีเงินอยู่ 4,000 คุณไปอยากจะขายกาแฟอันนี้ธุรกิจเปิดร้านกาแฟก็ทำนะคะ คือไม่หลายอย่างมากคุณไปซื้อเครื่องชงกาแฟนะคะคุณต้องทำหน้าร้านหมดเป็นแสนนะคะ คุณ 4,000 ไม่พอแต่ว่าคุณต้องยอมรับนะคะสมมติคุณมีเงิน 4,000 คุณไปลงทำกาแฟได้จะได้หม้อกาแฟเล็กๆมา แล้วก็ ถุงชงเป็นกาแฟโบราณได้อยู่นะคะ แล้วคุณคิดว่าคุณซื้ออุปกรณ์แล้ว ชากาแฟที่คุณเอามาขายคุณต้องลงทุนไหมคะคุณต้องมานั่งรอลูกค้าแล้วกว่าคุณจะเก็บเงินทุนของคุณได้บางทีเลิกกิจการไปก่อนทุนหายกำไรหดลงซ้ำลงซ้อน นั่นเป็นเหตุผลว่าอันนั้นเรายอมรับความเสี่ยงเพราะเราเห็นของเพราะเราได้ active มันเพราะเราจับต้องได้อันนั้นคุณยอมรับความเสี่ยงเช่นกันกับธุรกิจcrowd1คุณต้องมองภาพให้ออกว่า 4,000 คุณจะมาแลกเงินแสนเงินล้านเนี่ยคุณสามารถยอมรับความเสี่ยงได้ไหมเมื่อคุณฟังแผนการตลาดจากผู้แนะนำคุณแล้วนะคะ เคยเช่นกันร้านกาแฟ <laughs> ไม่อยากจะพูดนะคะร้านกาแฟ คุณยอมรับความเสี่ยงได้ไหมจากเงิน 4,000 นะคะอันนี้เจนนี่คุยกับตัวเองแล้วนะคะ โอเคลงอะไรตั้งหลายแสนไม่เห็นเป็นไรเลยมีผลลัพธ์ทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่ออกมามีแต่ ผลลัพธ์ให้เราเข้มแข็งขึ้นทุกวันให้เราก้าวข้ามอุปสรรคไปได้เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นคุยเสร็จแล้วกับตัวเองค่ะว่า 4,000 อ่ะเราสามารถเสียได้ ทีเนี้ยพอเราลง 4,000 มาแล้วสิ่งที่ต้องรีบทำให้เร็วที่สุด คือการเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ว่าเงิน 4,000 อ่ะมันจะต่อยอดธุรกิจยังไงนะคะ 4,000 จะต่อยอดธุรกิจยังไงนะคะ 1ศึกษาเลยความเชื่อมั่นของบริษัทคืออะไรนะคะ ศึกษาให้แน่ชัดนะคะอาจจะชัดอาจจะเชื่อมั่นหรือยังไม่เชื่อมั่นนะคะเราต้องศึกษา ทุกอย่างค่ะเมื่อเราจ่ายอะไรออกไปเราก็ต้องได้สิ่งใหม่ๆกลับมาตอนนี้เราได้สิ่งที่ต้องเรียนรู้ เราจ่ายค่าจุดธุรกิจออนไลน์เนี่ยตลอดชีพที่เขาบอกว่าตลอดชีพ 4,000 เนี่ยจริงไหมอ่ะเราจ่ายมาแล้วเราต้องไปเรียนรู้ค่ะว่ามันจริงไหม พอเราเข้ามาเรียนรู้นะคะเราเริ่มศึกษาแผน เราเขียนเป้าหมายแล้วเนี่ยฉันอยากมีรายได้หลักล้านมากเลยอาชีพนี้แหละที่จะทำให้ฉันเห็นเป้าหมายเราเริ่มเชื่อมั่นในอาชีพcrowd1เราเริ่มเชื่อในธุรกิจแผนรายได้ว่ามันเป็นไปได้ เราก็ศึกษาพอศึกษาให้ชัดเจนค่ะเรารู้แล้วเราลุยให้เต็มที่นะคะวันนี้ไม่ว่าเราจะเจอผู้มุ่งหวังแบบไหนนะคะ เราสามารถก้าวข้ามไปได้ง่ายมากสามารถเขาสมัครหรือไม่สมัครไม่เกี่ยวกับเราแต่เราคือหน้าที่เชิญชวนแล้วก็แนะนำโอกาสให้เขาเพราะเราศึกษาชัดเจนแล้วข้อโต้แย้งใดมาเราสามารถตอบได้เราสามารถ ชี้ให้เขาเห็นว่าธุรกิจของเราอยู่ในรูปแบบนี้ชัดเจนแต่ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้นะคะสิ่งที่จะทำให้เราเห็นเงินนะคะสิ่งที่เราจะทำให้เห็น ช่องทางรายได้มันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ
ချော ချောချေ
แสดงว่า
နဘောနေနော်နော်စာလန်မီများတော့ စာလလန်
โอเค ใครยังไม่ปิดไมค์นะคะมิงกะลาบาด้วยนะคะวันนี้ พูดภาษาพม่าเป็นนิดหน่อยนะคะแต่ว่าได้แต่สวัสดี โอเคไปต่อเนาะสะดุดเลยนะคะกำลังมัน คือเมื่อเราศึกษาชัดเจนเราจะสามารถตอบข้อโต้แย้งแม้กระทั่งในตัวเองทุกวันอะ ยังกลับมาบางทีไปเจอผู้มุ่งหวังที่แรงแรงอะcrowd1ไม่รอดหรอกเจอไหมคะมีใครเจอไหมวันนั้นนะคะแบบเรามีความหวังดีมากพี่คนนี้ทำธุรกิจเครือข่ายมาหลายอย่างมากแล้วก็สูญเงินไปเยอะอะ เราเห็นโอกาสเราจะไปมอบให้เขาเจอ <laughs> เห็นไหม มีคนเจอเหมือนกัน คือแบบcrowd1ไปไม่รอดหรอกไม่เกิน2 ปีผมให้คุณ คุณจะตอบยังไงคะถ้าคุณเจอแบบนี้เจอมาเยอะค่ะพี่มอลลี่คุณจะตอบยังไงวันนั้นนะก็แบบ อึกนิดนึงนะแบบอุ๊ยจี๊ดจี๊ดมากแบบอยากจะลุกตบให้ได้เลยตอนนั้น <laughs> แต่ว่าควบคุมอารมณ์นะคะ ควบคุมอารมณ์ไว้นะคะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ยิ้มให้เขาก่อนค่ะ แล้วก็อาจจะชวนเขานอกเรื่องนิดนึงค่อยกลับมาอธิบายนะคะเราอย่าเพิ่งไปสวนเขาตอนนั้นนะคะเขาแรงมากนะคะอันนี้คือของจินนี่นะ เขาแรงมาก หายใจเข้าลึกโอเคออกนอกอ่าวไทยไปก่อนอ้อมไปนิดนึงแล้วก็กลับมาค่ะแล้วเราก็บอกว่า โอเควันนี้ถ้าคุณพี่ยังไม่สนใจไม่เป็นไรนะคะแต่จินนี่ค่อนข้างมั่นใจในธุรกิจนะคะธุรกิจมันมีช่วงเวลาของมันทุกอย่างแหละค่ะถ้าคุณพี่บอกว่าเงิน 4,000 คุณพี่จะล้มละลายให้ได้นะคะคุณพี่ไม่ต้องลงแต่ว่าคุณพี่ดูน้องก่อนก็ได้คือเราเป็นญาติกันเนาะอันนี้เนาะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังแต่ว่าเราก็คุยด้วยเหตุผล คุณพี่ดูแล้วก็ค่อยๆศึกษาว่าหนูจะทำได้หรือจะล่มตอนไหน แต่ว่าถ้าคุณพี่คิดว่า 4,000 อ่ะทำให้คุณพี่ล่มละลายนะคะตอนนี้เหมือนคุณพี่เอามาปลูกต้นไม้ซื้ออะไรมาลงทุนเยอะแยะเนี่ยคุณพี่หมดไปกี่แสนแล้วก็ต้องมารอเก็บเกี่ยวผลผลิต อันนี้ไม่ใช่ความผิดนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอนาคตเนี่ยเจนนี่วางโครงการว่าจะทำแบบนี้แต่ตอนนี้ลูกของหนูอ่ะยังต้องกินนะคะแม่หนูยังต้องใช้เงินงวดรถหนูที่ดาวมา 4-5 คันเนี่ยก็ต้องผ่อน หนูก็ต้องดำเนินธุรกิจตัวเนี้ยเพื่อ ตอบโจทย์ในรายได้ในรายจ่ายของหนูหนูไม่จำเป็นต้องประหยัดหนูต้องหาเพิ่มอันนี้คือพูดกับพี่คนนั้นเนาะบางทีเราอาจจะใช้คำพูดแบบนี้ไม่ได้ทุกคนเนาะ พอเขาฟังเขาก็เริ่มนึกตามเรานะคะ เขาฟังเขาก็เริ่มนึกตามเราแล้วเขาก็เริ่มเย็นลงแล้วเขาก็ ประมาณว่า เขาสมัครแล้วล่ะสมัครกับทีมไหนไม่รู้แต่ว่า อันนี้คือเป็นปัญหานะคะ เหมือนว่าทีมนั้นอาจจะไม่ได้สอนไม่ได้พูดแผนให้ชัดเจนให้เขาฟัง เราก็มีว่าไม่เป็นไรสมัครกับใครไม่เป็นไรเมื่อสมัครแล้วอ่ะทำไมไม่ทำทีมทำไมไม่ไอ้นั่นไม่ศึกษาแผนเขาก็บอกว่ามันเป็นมันนี่เกมก็ยังมีเถียงเรานะคะผู้มุ่งหวังแบบนี้ก็ยังเถียงเรา เราก็ พยายามดึงให้เขาใจเย็นลงแล้วก็ประมาณว่าถ้าคุณพี่ยังไม่เข้าใจแผนถ้าคุณพี่คิดว่ามันนี่เกมคืออะไรถ้าคุณพี่ยังไม่แตะเรื่องนี้คุณพี่ก็จะไม่สามารถสร้างรายได้กับcrowd1งั้นคุณพี่ก็ศึกษา ค่อยๆเปิดใจอันนี้เราก็บอกเขาเปิดใจแล้วถ้า อยากทำวันไหน พร้อมวันไหนมาเรียนรู้กับหนูก็ได้อันนี้คือญาติอันนี้เล่าเคสญาตินะคะ ใจเย็นจริงๆเลยครับ <laughs> คุณพี่นพถ้าเป็นคุณพี่นพลุกตบเลยใช่ไหมคะ ตอนแรกก็อารมณ์ขึ้นอยู่ค่ะแต่ทีเนี้ยมันก็แบบเราต้องควบคุมให้ได้ควบคุมเกมตัวเองให้ได้นะคะว่ามันจะเจอหลากหลายรูปแบบนะคะคู่มุ่งหวังของเรา เราต้องเข้าใจมันเป็นอาชีพที่ว่าใหม่ไหมมันก็ไม่ใหม่นะคะสำหรับเครือข่ายแต่ว่าอย่างสินค้าตัวเนี้ยนักเครือข่ายเก่าๆหรือว่าใครไม่ใช่เครือข่ายก็แล้วแต่ คุณเอาอะไรมาขายให้ฉันมันไม่มีสินค้าแต่ถ้าเขาไม่ใช่คนที่อยากจะมีธุรกิจหรือว่าอยากจะ มีรายได้ออนไลน์เขาก็จะมองไม่เห็นภาพนะคะอันนี้หนูจะไม่ตื้อนะคะแต่ว่าเราจะทำให้เขาเห็นค่ะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มัน เกิดจริงมันเห็นผลลัพธ์ได้จริงนะคะแล้วเขาก็จะ ค่อยๆทำอะไรอยู่นะคะจะเจอแบบนี้ แล้ววันนี้นะคะ เขาถามหาสินค้าใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเราต้องอธิบายนะคะชัดเจนมากธุรกิจcrowd1น่ะ เราถาม ผู้มุ่งหวังของเราเนี่ย เขาต้องการรายได้ ซึ่งตอนนี้ทุกคนโหยหาอย่างเมื่อวานฟังพี่ท็อปพูดบอกว่าเรื่องรายได้ของ คนละครึ่งใช่ไหมคะ เป็นโครงการที่เยียวยาประชาชนมันก็ดีมากของรัฐบาลนะคะที่จ่ายคนละครึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่ามันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุเมื่อหมดแล้วอ่ะเราจะไปขอใครอีกนะคะเราไม่สามารถขอกับใครอีกได้เพราะว่าเงินใช้หมดแล้วก็หมดเลย 4,000 ก็เช่นกันอยู่ในกระเป๋าเนี่ย ใช้ไปเที่ยววันเดียวก็หมดแล้วแต่ถ้าเราอยากต่อยอดเงิน 4,000 เราลองศึกษาธุรกิจไหมนะคะ เราลองศึกษาธุรกิจไหมและเราก็ต้องชัดเจนบอกว่าธุรกิจของเราขับเคลื่อนด้วยคอร์สออนไลน์นะคะเจนนี่จะบอก ทุกครั้งเจนนี่จะไม่บอกแค่แผนที่ทรงพลังอย่างเดียว เจนนี่จะบอกว่าสินค้าของเรานะคะคุณพี่ไม่ต้องกลัวเรื่องกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าสิ่งที่เราขายธุรกิจcrowd1เนี่ยสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนโดย My GitHub ที่สอนเกี่ยวกับ Mindset อสังหาริมทรัพย์ต่างๆเป็นบทเรียนให้เรา ให้ลูกค้าทุกคนแต่คนที่เข้ามาในเครือข่ายส่วนใหญ่แล้วนะคะเรามีสินค้าและเรา รู้แล้วว่ามีตัวนี้ เพราะว่าป้องกันเรื่องกฎหมายต่างๆใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีใบเสร็จมีอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ได้คอร์สออนไลน์เรียนมาจริงนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบซื้อคอร์สออนไลน์นะคะซื้อเรียนซื้ออะไรก็เรียนซื้อหมดนะคะขายอะไรมาก็เรียนนะคะตอนนั้นน่ะซื้อหมดไปหลายหมื่นเหมือนกัน ทีเนี้ยเราต้องชัดเจนว่าเราขายจุดธุรกิจตรงเนี้ยคุณได้คอร์สออนไลน์มาเรียนนะคะคุณได้จุดธุรกิจกลางอากาศด้วยแล้วสิ่งที่ตามมาสินค้าอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ที่เข้ามาร่วมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับเกมนะคะการพนันออนไลน์นะคะการจองห้องพักโรงแรมหรือแม้กระทั่ง ลอตโต้ออนไลน์นะคะซึ่งให้คนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ย เข้ามาร่วมกับเราเพื่อปันผลธุรกิจการค้ากำไรให้ด้วยนะคะ เราต้องชัดเจนกับธุรกิจของตัวเองนะไม่ใช่ว่าไป motivate แผนอย่างเดียวแผนมันทรงพลังมากทุกคนเห็นอยากได้แต่ว่าพอเราไม่ชัดเจนเรื่องสินค้าที่ขับเคลื่อนคือ Market Hub เนี่ย พอคนเข้ามาหลายคนอ่ะ ไม่เข้าใจไม่มีสินค้าก็จะเกิดการที่แบบ เป็นมันนี่เกมไหม มีแต่ motivate แผนไม่มีคุยเรื่องสินค้าเจนนี่จะชัดเจนทุกเคสที่ไปคุย ว่าเราขับเคลื่อนด้วยตัวนี้คุณพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องข้อบทกฎหมายเพราะมีเงื่อนไขชัดเจนว่าเรานำข้อมูลของคุณมาทุกการเข้าออกเว็บไซต์ crowd1 เราขอเก็บบันทึกข้อมูลของคุณนะแล้วคุณก็ได้ คอร์สเรียนตัวนี้ไปนะคุณพี่หลายๆท่านซื้อคอร์สมาเนี่ย เคยเข้าไปศึกษาเงื่อนไขไหมคะ เงื่อนไข policy อยู่ข้างหลังนะคะเข้าไปมุม3ขีดบนขวามือนะคะแล้วเข้าไปที่ ข้อมูลเข้าไปที่ document นะคะเขาจะให้โหลดเป็นภาษาไทยนะคะเงื่อนไขทุกอย่างมีหมดเลยตั้งแต่คอร์สออนไลน์ราคาเท่าไหร่แจกแต้มcrowd1ยังไงจะหยุดแจกเมื่อบริษัทกำหนดไม่มีกำหนดที่แน่นอนในการหยุดแจกเขามีทุกข้อบทกฎหมายให้เราศึกษาเจนนี่เลยมั่นใจในการส่งต่อว่าสินค้าของเราเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายแน่นอนเป็น e-learning package นะคะ แล้วก็ชัดเจนจะไม่ไปหลอกใครให้มาทำนะคะอันนี้เราต้องชัดเจนก่อนอย่างที่คุณพี่ถามว่า ถ้าเราไปเจอเคส ที่เขาเป็น เขาประสบความสำเร็จและมีกิจการเป็นของตัวเองจะเชิญชวนยังไงนะคะ เจนนี่ก็ มีเคสอย่างนี้เหมือนกันนะคะก็ไปถามเหมือนเราก็ต้องเหมือนเราต้องเช็คฟอร์มก่อนว่าเขาโอเคไหมที่อยากจะทำ เหมือนตอนนี้หนูไปกับคุณพี่จำรัดนาชัยนะคะทีมสว่างแดนดินนะคะcrowd1 ทีมเวิร์กเราไปเจอเจ้าของรีสอร์ทเนาะขออนุญาตยกท่านออกมากล่าวอ้างนะคะ คือ เขาก็ มีความเป็นนักธุรกิจถ้าเขามีความเป็นนักธุรกิจเขาจะสนใจและก็อยากทำนะคะถึงแม้เขาประสบความสำเร็จ มากมากแค่ไหนแล้ว ถ้าเราชัดเจนกับธุรกิจของเราและนำเสนอให้ตรงเป้าที่เขาต้องการ เขาจะลงทำกับคุณนะคะ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องชัดเจนก็คือ เรารู้จักบริษัทจริงไหม เรารู้จักแผนจริงไหม เขาจะเชื่อมั่นได้อย่างไงว่าบริษัทน่ะมีความมั่นคง อันนี้เราต้องให้เขาเห็นภาพเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจต่างๆ นานามากมาย แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วเนี่ย เขามีความต้องการอยากทำธุรกิจอยู่แล้วค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องเชื่อถือและเชื่อมั่นได้ คุณจะสามารถสื่อให้เขารู้ได้ยังไงว่าของเรามั่นคงจริง อันนี้นะคะ ฝากให้พี่ ครูฝนนะคะ ลองศึกษาให้ชัดเจนแล้วก็สามารถส่งต่อได้ว่าเราไม่ได้มาหลอกคุณนะ ถ้าคุณคิดว่า องค์กรของคุณเนี่ยสามารถที่จะนำพาลูกทีมหรือไปจับเงินแสนเงินล้านได้นะเราต้องชัดเจนว่าบริษัทของเราถูกต้องแบบไหน อันนี้เหมือนที่คุณท็อปบอกคือความเชื่อมั่นของบริษัททุกคนต้องการนะคะ ทุกคนถามหานะคะ โอเควันนี้นะคะ เรื่องผู้มุ่งหวังที่แบบมีข้อโต้แย้งก็จะมีที่กล่าวไปแล้วคือรอไปรวยก่อนค่อยจะทำตามนะคะ พอเรารวยเสร็จแล้ว เขาก็ไม่ทำหรอกนะคะ เพราะว่า เขาตามเราไม่ทัน เขาก็จะไม่อยากทำนะคะ ไม่เป็นไรอันนั้นก็ปล่อยให้เขาอยู่ใน safe zone นะคะ ที่ปลอดภัยของเขาต่อไปนะคะ แต่ความปลอดภัยบางอย่างนะคะ วันนี้โลกนะคะ เดิน โลกเดินไปอ่ะ โลกไม่ได้เดินอ่ะหมุนเนี่ย แต่เราเนี่ยยังเดิน แต่โลกมันไปเร็วอ่ะ 5G ใช่ไหมคะ คนที่เดินอยู่ใน safe zone ของตัวเองบางทีก้าวไม่ทันอ่ะ โลกก็จะทิ้ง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 ออกไป แล้วอนาคตเมื่อลูกหลานเราเติบโตขึ้นนะคะ เราจะ เหมือนเราจะเป็นพ่อแม่ใจร้ายอ่ะ เราจะเป็นบรรพบุรุษที่ใจร้ายไม่สามารถส่งต่อเรื่องคริปโตเคอเรนซีให้หลานได้เลย ไม่สามารถส่งต่อเรื่องออนไลน์ให้ระบบลูกๆได้เลย เราจะปล่อยให้เขาอยู่แบบนั้นไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราเป็นผู้ใหญ่ แล้วเราควรจะรับผิดชอบต่อสังคมในอนาคตด้วยว่าโลกมันไปขนาดไหนนะคะ ไม่ใช่จะมา นั่งประท้วงตรงนั้นตรงนี้อยู่มันไม่โอเค เราต้องพัฒนาตัวเอง และก็ไว้เป็นอะไรอะข้อมูลให้ลูกหลานนะคะ เรื่องออนไลน์ต่างๆ เรื่องดิจิตอลต่างๆนะคะ เหลือเวลาอีกกี่ นาที วันนี้ เราเรื่องความมั่นคงของบริษัทที่ ได้พูดหลายๆวันนะคะ ได้พูดในทุกๆครั้งทุกท่านก็ ทราบดีตอกย้ำดีนะคะ ศึกษาให้ชัดเจนค่ะ แผนการตลาดที่ทรงพลังของเรานะคะ วันนี้อาจจะไม่ทันเรื่องแผนเนาะคือเมาส์มอยเรื่องผู้มุ่งหวัง มันเจอ มาสดๆร้อนๆคืออาจจะไม่สดๆร้อนๆเหมือนเจอทุกวันนะคะแบบเนี้ยเจอทุกวัน ค่ะถ้ามั่นใจนะคะพี่ฝน เราต้องแสดงความมั่นใจของเราต่อผู้มุ่งหวังเขาจะสมัครหรือไม่ก็ตามแต่นะคะ เราไม่สามารถที่จะไปเอาเงินเขา 4,000 ให้มาสมัครไม่ต้องไปบังคับนะคะcrowd1ชัดเจนนะคะอีกหน่อยเป็นพันล้าน user แน่นอนนะคะ ช่วงนี้ใครมาช่วงนี้ถูกที่ถูกเวลาเร่งสร้างทีมเร่งสร้างองค์กรนะคะมันอาจจะยากช่วงแรกนะคะแต่เจนนี่เชื่อค่ะว่าเมื่อเราทำบางคนอะโฟกัสแค่ผลลัพธ์แต่การกระทำไม่ได้โฟกัสไม่ได้มองเห็นภาพแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำอันนั้นมันก็ไม่เกิดผลนะคะวันนี้เราต้องศึกษาต้องเรียนรู้และลงมือทำในรูปแบบของเราไม่เปรียบเทียบนะคะไม่กดดันโฟลมันจะธรรมชาตินะคะ มันจะแบบอัตโนมัติอ่ะคือถ้าไปโฟกัสบางคนแน่นอนนะคะ เราเข้ามาเราต้องการเงินนะคะแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เรามอง ข้ามคือการให้นะคะการให้ออกไปก่อนอย่าง เหมือนเจนี่ออกมาให้วันนี้อาจจะเป็นความรู้เล็กๆหรืออาจจะไม่ได้เป็นความรู้เลยแต่มันอิ่มใจมันอิ่มเอิบใจที่ได้ทำแล้วก็มันได้ส่งต่อมันทำให้เงินอ่ะมันตามมาเองอ่ะพี่ๆเข้าใจไหมเราโฟกัสกระบวนการแล้วเงินมันตามมาเองอ่ะ แต่ถ้าใครแต่โฟกัสแต่เรื่องเงินอ่ะมันก็ไม่ได้ผิดแต่ว่ามันเหมือนเครียดนะคะอันนี้มุมมองของหนูนะมุมมองของหนูนะ มันเหมือนเครียดเกินไปแล้วทำให้ โฟล การทำงานมันไม่ไหลลื่นอ่ะเหมือนจิตข้างในมันออกมาแล้วมันมีแต่กลุ่มเรื่องเงินมีแต่อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเหินห่าง แต่ถ้าเรา ทำแล้ว รู้สึกว่าสบายใจส่งต่อได้แบบว่าไม่เครียดไม่กดดันนะคะ ไม่เปรียบเทียบเนี่ยมันจะทำโฟลว์ให้ธรรมชาตินะคะวันนี้ก็ มาแชร์เพียงเท่านี้เรื่องแผนรายได้นะคะหนูขออาจจะแชร์วันหลังเนาะวันนี้เวลาค่อนข้าง เหลือไม่มากแต่ว่าวันหลังเราค่อยมาพบกันอีกครั้งวันนี้นะคะสิ่งข้อโต้แย้งหรือปัญหาที่เราได้เจอมานะคะ ขอให้ผู้ นักธุรกิจcrowd1ทุกท่านนะคะ เอาไปพิจารณาเผื่อว่าจะเป็นกำลังใจให้พี่ๆหลายท่านที่เจอปัญหาเหมือนกันนะคะได้มีพลังใจนะคะลุกสู้ต่อกับcrowd1นะคะ และให้มองว่ามันเป็นทางรอดทำอย่างมีความสุขแล้วเงินจะตามมาเองขออนุญาตคืนไมค์ให้คุณพี่สุพิญญานะคะ MC ของเราด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังนะคะแล้วก็ขอให้หลับฝันดีนะคะหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินร้อยล้านเลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณเจนนี่คะขอบคุณมากค่ะทุกท่านคะเป็นยังไงบ้างคะสุดยอดพลังเลยใช่ไหมคะสุดยอดการส่งพลังบวกเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราส่งความรักตอบกับคุณเจนนี่เลยค่ะส่งความรักกลับโดยการส่งหัวใจรัวๆนะคะด้วยเป็นการขอบคุณนะคะทุกท่านคะวันนี้ค่ะห้องเราเลข9นะคะ90ขึ้นนะคะวันนี้ก็สุดยอดมากๆเลยขอบคุณผู้นำทุกท่านเลยนะคะที่ท่านอยู่มาจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วขอบคุณผู้นำทั้งสองท่านที่ได้เข้ามาแชร์แล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกท่านนะคะกดแล้วก็ส่งหัวใจรัวๆเพื่อเป็นการขอบคุณซึ่งกันและกันค่ะขอบคุณตัวท่านเองนะคะที่ได้เปิดโอกาสได้มารับรู้ข้อมูลนะคะของcrowd1นะคะ การทำธุรกิจค่ะวันเมื่อวานนะคะท่านได้รู้ที่มาที่ไปของcrowd1ทั้งหมดแล้วรู้เรื่องของแผนการตลาดรู้เรื่องของใครเป็น CEO รู้เรื่องของแผนรายได้ทั้งหมดเลยโดยโค้ชท็อปแต่วันนี้ค่ะท่านมาได้รับวิสัยทัศน์อันล้ำเลิศนะคะจากคุณจินนี่ค่ะแล้วก็ได้รับฟังประสบการณ์นะคะการแบ่งปันที่ออกจากใจของคุณนีน่านะคะสุดยอดมากๆแล้วเรานะคะวันนี้ปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะคะปรบมือ8 8 8 8 8หรือส่งหัวใจรัวๆๆๆเพราะว่าเราเป็นเด็กนักเรียนที่ดีมากๆเลย โรงเรียนคนรวยนะคะทำไมถึงดีขนาดนี้นะคะทำเวลาได้เป๊ะเวอร์เลยค่ะ เริ่มนะคะเริ่มบ่าย ไม่ใช่เริ่ม1 ทุ่มเริ่ม1 ทุ่มนะคะ เริ่ม1 ทุ่มจบ2 ทุ่มนะคะตรงเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นนะคะทุกท่านน่ารักมากเลยเศรษฐีทำไมพูดง่ายขนาดนี้นะเศรษฐีนี่น่ารักจริงๆทุกท่านมีความสุขไหมคะถ้ามีความสุขก่อนที่จะจากกันในคืนนี้นะคะส่งหัวใจรัวๆให้กับตัวท่านเองส่งหัวใจรัวๆให้กับทีมวิทยากรส่งหัวใจรัวๆให้กับความรักบนมนุษย์บนโลกใบนี้นะคะที่สำคัญนะคะ ส่งให้กับสมาชิกcrowd1นะคะทั่วโลกเลยหรือ สมาชิกใหม่ของcrowd1นะคะทั้งโลกเลยเพราะวันนี้ท่านมีความรักแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะยาเองนะคะก็นำพาทุกท่านมาจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วก็อยากจะขออวยพรนะคะให้ทุกท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะขอให้ทุกท่านทุกชีวิตบนโลกนี้ผ่านพ้นโควิดไปให้ได้นะคะอย่าให้โควิดมันเก่งกว่าเราเราต้องเก่งกว่าโควิดเนาะเราทุกท่านนะคะอนาคตเราก็จะมีวัคซีนแต่วัคซีนทางด้านการเงินนะคะcrowd1นะคะวัคซีนทางด้านเขาทางด้านการ เงินนะคะเรามีcrowd1นะคะห้ามลืมเด็ดขาดแต่ถ้าวัคซีนโควิดนะคะเดี๋ยวก็มาแต่วัคซีนทางด้านการเงินคือcrowd1เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์แล้วก็เหมือนคุณเจนนี่ว่านะคะคุณนพดลชอบพูดบ่อยๆก็คือว่าเวลา นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน ถ้าตื่นขึ้นมาทำงานก็ให้ได้เงินล้านทุกวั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 นสำหรับวันนี้นะคะ ขอความโชคดีจงมีแก่ทุกๆท่านค่ะสำหรับยานะคะ ขอ bye bye ก่อนนะคะ
ไว้
เจอกันวันหน้านะคะ รักนะจุบุจุบุ
มหาวิทยาลัย
bye bye ค่ะ
สูตรเขาสิด้วยการทำงานเพิ่มขึ้น2 ชั่วโมง พวกเราเจอกันผ่านcrowd1และจะไม่มีอะไร